สำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นของเราปีนี้นะครับมีข้าราชการพนักงานลูกจ้างของเราจะเกษียณอายุราชการจำนวน ยี่สิบเอ็ด ท่านผมขอชื่นชมนะครับทุกๆท่าน ที่จะเกษียณอายุราชการก็ขอยกย่องชมเชยว่าท่านเป็นบุคคลที่ได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ราชการนะครับดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน จนมาถึงวันนี้คนเรานะครับกว่าที่จะมาถึงจุดนี้ได้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับต้องผ่านขวากหนามผ่านความยากลำบากนะครับทำงานด้วยความเต็มใจด้วยความ ตามระเบียบครรลองของธรรมและข้อกฎหมายต่างๆนะครับก็ถือว่าท่านได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตแล้วถึงเวลาแล้วที่ท่านจะได้กลับไปพักผ่อนแล้วก็ไปดูแลลูกหลานอยู่ที่บ้านอย่างไรก็ตามก็ขอให้ท่านได้ แวะเวียนมาเยี่ยมนะครับพวกเราชาวองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับและได้นำเอาความรู้ความสามารถของท่านประสบการณ์ของท่านมาใช้พัฒนานะครับประเทศชาติของเราให้มีความเจริญเช่นเดียวกันครับในโอกาสนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลประทานพรให้ท่านผู้ที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้ทั้ง ยี่สิบเอ็ด ท่านนะครับจงมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกกับหลานไปนานๆครับขอบคุณครับ
ครับก็สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ถึงอีกแล้วเดือนกันยายนซึ่งจะต้องมีผู้เกษียณราชการ ทำงานครบอายุ หกสิบ ปี เข้าสู่ เลขที่ หกสิบเอ็ด นะครับ ก็ถือว่าได้รับราชการมา ได้สนองคุณแผ่นดินมา อย่างดีโดยไม่มีข้อผิดพลาด ก็ถือว่า หกสิบ ปีที่ประสบความสำเร็จของชีวิตของข้าราชการทุกท่าน ในนามของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นซึ่งประกอบด้วยสมาชิก สี่สิบสอง ท่านนะครับก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลประทานพรให้ ท่านผู้เกษียณราชการทุกท่านจงประสบพบแต่ความสุขความเจริญ นะครับขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและรับใช้ประเทศชาติต่อไปขอบคุณครับ
ค่ะ ก็คงจะเป็นอีกรอบปีหนึ่งนะคะ จะครบวาระของการจะเกษียณอายุราชการ ถือว่าเป็นช่วงที่เราจะต้องขาดบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ ซึ่งเราจะต้องสร้างบุคลากรอื่นขึ้นมาทดแทน บุคลากรทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนที่จะเกษียณอายุในรอบปีนี้นะคะ เราก็จะต้องขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอให้ครองตนอยู่ในวิถีชีวิตที่พอเพียง แล้วก็ถ้าอะไรที่คิดถึงบ้านเราก็ให้กลับมาเยี่ยมเยียนกันได้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะท่านผอ.ปิยชัยค่ะ
เดือนกันยายนเป็นเดือนสุดท้ายของผู้ที่จะเกษียณอายุราชการ ซึ่ง ผู้เกษียณอายุราชการถือว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติคุณความดีให้กับแผ่นดินนะครับ หลายคนก็ ดูผิวเผินดูข้างนอกแล้วเหมือนกับว่าท่านยังไม่น่าจะเกษียณอายุราชการ ยังดูหนุ่มแน่น ยกตัวอย่างท่านผู้อำนวยการปิยชัยตุยศรีมานะครับ ท่านยังหนุ่มแน่น เห็นฟันขาวๆท่านมาแต่ไกลนะครับ ท่านมีบุคลิกน่ารักนะครับ ความน่ารักของท่านเนี่ยแสดงออกหลายอย่าง บางครั้ง ท่านบอกว่าท่านโกรธ แต่ก็เราดูแล้วเราก็ขำๆนะครับ เวลาท่านโกรธเราจะเห็นอาการของท่านคิ้วเริ่มผูกโบน่ารักนะครับ คิ้วเริ่มผูกโบ แล้วก็ หางตาด้านซ้ายกับริมฝีปากทางด้านซ้ายก็เริ่มขยับเข้าหากัน แล้วท่านก็จะก้มหน้าบ่นพึมพำ แม่นหยังเฮ็ดหยังเบิ้งในเด้ออะไรประมาณนี้นะครับ แต่พวกเราก็ไม่ไม่เคยไม่เคยโกรธท่านหรอก เพราะว่าเดี๋ยวสักพักท่านก็จะหายไป ในเรื่องของการทำงานนะครับ ก็กราบเรียนว่า ท่านมีขีดความสามารถในการทำงานในการประสานงาน แล้วก็มีทีมงานที่น่ารัก ซึ่งมีกิจกรรมหลายอย่างที่สำนักการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมได้นำชื่อเสียงมาสู่องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่เกษียณอายุราชการ โดยเฉพาะพี่ปิยชัยนะครับ ให้ท่านมีความสุข หลังจากเกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับ แล้วก็อย่าได้ถือโทษโกรธกันให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ ขอบคุณมากครับ